ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับและผมก็จะตอบคำถามแฟนๆรายการนะครับตามที่ท่านได้ถามไถ่กันมานะครับ ท่านผู้ฟัง แฟนๆรายการถามมาบอกว่า ปลูกมะพร้าวน้ำหอม พอออกลูกออกมาแล้วเนี่ย ทำไมลูกมันเล็ก นะครับทำไมลูกมันเล็ก ท่านผู้ฟังที่เคารพครับอันนี้ก็มันก็ชัดเจน นะ คำตอบก็คือว่าแสดงว่าท่านจะต้องไปสำรวจว่า ต้นมะพร้าวที่ท่านปลูกเนี่ย นะการบำรุงรักษาเนี่ยดีไหม ปุ๋ยถึงไหม นะครับเพราะโดยปกติมะพร้าวเวลาเราปลูกเนี่ย นะก็เราก็จะใช้ปุ๋ยสูตร13 13 21 นะครับแล้วก็ศัตรูตัวสำคัญ ที่เราจะต้องคอยดูแลเพื่อไม่ให้ต้นมะพร้าวตาย ก็คือด้วงแรด กับด้วงงวง ซึ่งด้วงแรดนั้นก็จะมาเจาะชัยตามลำต้นของ มะพร้าว นะครับด้วงงวงสมทบวางไข่เจาะชัยเข้าไปในต้นและต้นก็จะยืนต้นตาย นะครับอันนี้ก็ต้องระวังให้ดี แต่เดี๋ยวนี้ที่เห็นใบมะพร้าวแห้งๆโดยเฉพาะใบล่างๆหลายคนก็ไม่รู้เป็นยังไงใส่ปุ๋ยก็แล้ว รดน้ำก็แล้ว ทำไมใบมันยัง มีอาการแห้งๆแบบนั้น นั่นก็แสดงว่ามันมีหนอน ที่เราเรียกว่าหนอนหัวดำ นะครับเนี่ยอันนี้หนอนหัวดำก็จะ กัดแทะใบมะพร้าว แล้วก็นอกจากกัดแทะใบมะพร้าวแล้วเนี่ยนะครับหนอนหัวดำมันก็ เรียกว่า จับใบมะพร้าวเนี่ยนะฮะ เอามาห่อตัวมัน นะครับเอามาห่อตัวมันด้วย นี่ก็ทำให้ มะพร้าวใบแห้ง เราก็ควรจะต้องมีการตัดแต่ง ใบมะพร้าวเหล่านั้นออกมาเผาทำลาย นะฮะแล้วก็อาจจะต้องฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดนะครับ อย่างอิมาเมกตินเบนโซเอตอย่างนี้ที่มีงานวิจัยทดลองบอกกล่าวกันไว้ นะฮะ ส่วนถ้าเราไปเห็นมะพร้าวยอด มันออกมาขาวโพลน อันนั้นก็แสดงว่ามันมีปัญหาพวกแมลงดำหนาม อันนี้ เวลาที่มันเกิดขึ้น ก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขาก็จะได้ปล่อยแตนเบียนแมลงศัตรูไปควบคุมเพราะว่ามันอยู่ที่สูงมันฉีดอยู่ฉีดยาก็ค่อนข้างจะยากลำบากสักหน่อย นะครับทีนี้ถ้าปกติพอมะพร้าวเริ่มติดลูก นะครับเริ่มติดลูก พี่น้องครับ อย่าขาดปุ๋ย13 13 21เป็นอันขาด และถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอม ทุก20วัน ท่านควรจะใส่ปุ๋ยหนึ่งครั้ง แต่ว่าหลายคนอาจจะแบบว่าใส่ไปครั้งเดียว แล้วก็เว้นไปหลายเดือน อันนี้ก็อยู่ที่ปริมาณการใส่แต่โดยทั่วไปเนี่ย มะพร้าวน้ำหอม1เดือนหรือ20วันเนี่ยมันก็จะออกทลายมาให้เรา1ทลาย ท่านก็ดูแล้วกันว่า1ทลายนั้นเราควรจะใส่ปุ๋ย ให้กับมะพร้าวไปสักกี่มากน้อย นะฮะที่ จะเลี้ยงลูกเลี้ยงผลเหล่านั้น ทีนี้ถ้าปุ๋ยถึงปุ๋ยพร้อม เราก็ว่าเราก็ใส่ปุ๋ยแล้ว แต่ทำไม มะพร้าวยังรู้สึกเหมือนว่า ไม่โตเท่าที่ควร นะครับ มันก็ เป็นไปได้ว่าเดี๋ยวนี้มะพร้าวลูกจะลีบ เล็ก เพราะอะไรครับเพราะตอนที่มะพร้าวลูกเล็กๆเนี่ยนะ แทนที่มันจะมีผิวภายนอกเขียวเป็นปกติดีเนี่ย มันกลายเป็นว่า ผิวของมะพร้าวนั่น มันก็จะเป็น คราบ สีน้ำตาล อันนั้นมันเกิดจากการทำลายของ ศัตรูพืชชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ไรศัตรูพืช นะครับเกิดจากไรศัตรูพืชและไรตัวนี้เขาเรียกว่าไรสี่ขาครับ นะไรสี่ขาจะเห็นเป็นคราบสีน้ำตาล ประเด็นปัญหาอยู่ณวันนี้ก็คือว่า คนทั่วไปเนี่ย เห็นเป็นคราบสีน้ำตาลแล้ว ไม่นึกว่ามันจะเป็นการทำลายของศัตรูพืช ก็เลยปล่อยไว้ ทีนี้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ปล่อยไว้ อัตราการเพิ่มประชากรของ ไรสี่ขาก็มากขึ้น นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ เวลามะพร้าวติดลูกตั้งแต่ลูกเล็กๆท่านก็จะต้องป้องกันไรสี่ขา ด้วยการใช้ กำมะถันผงคูมูลัส ฉีดพ่นป้องกัน นะนอกจากกำมะถันผงคูมูลัส ท่านก็อาจจะต้องใช้สารป้องกันกำจัดไร อย่างเช่น โทเทม นะ ฉีดพ่นป้องกันไว้และปุ๋ยก็จะต้องไม่ขาด ท่านดูได้ครับว่าขาดปุ๋ยไม่ขาดปุ๋ย หนึ่งทลายถ้าทลายนี้เป็นไปตามปกติทลายต่อไปลูกชักเล็กและอันนี้แปลว่าปุ๋ยไม่พอแล้ว13 13 21เพิ่มเติมให้ไป นะครับอ้าวก็หวังว่าท่านที่ถามมาว่าทำไมมะพร้าวลูกเล็กนะถ้าไม่ใช่เพราะสายพันธุ์ มันเป็นเช่นนั้นก็จะต้องเกิดจากสิ่งต่างๆที่ผมยกตัวอย่างมาตั้งแต่การดูแลเรื่องปุ๋ยแล้วก็ศัตรูพืชเพราะว่าศัตรูพืชไปทำให้ ต้นไม่สมบูรณ์ต้นก็ปรุงอาหารสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้อย่างนั้นเป็นต้น แถมท้ายหน่อยว่า มีแฟนรายการถามมาบอกว่า น้ำต้มถั่วเนี่ย นะฮะต้มถั่วแล้ว เอามารดน้ำต้นไม้ได้ไหม ท่านผู้ฟังครับได้สิครับ ใช้ได้ ทีนี้หวังว่าคงจะไม่ใส่ เกลือเข้าไปจนเค็มมากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เอามารดได้แต่อย่าเป็นน้ำร้อนนะ น้ำต้มถั่วต้มแล้วต้องปล่อยไว้ให้เย็นซะก่อน นะแล้วเราจึงจะเอามา รดน้ำต้นไม้เหล่านั้น นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่ก็คือเรื่องของ น้ำต้มถั่วที่จะต้อง ใช้รดน้ำได้ น้ำที่จะมีปัญหา ที่จะมาลดต้นไม้แล้วมีปัญหานะครับ คือน้ำเค็ม หลายคนเจาะบ่อบาดาล หรือใช้น้ำบ่อ แต่น้ำในบ่อเนี่ย ถ้าออกสีชาๆหน่อยนะฮะ มันจะมีความเค็ม เพราะพื้นฐานดินมันเค็มน้ำก็เลยเค็มพอเรามารดน้ำต้นไม้เนี่ยใบจะไหม้ใบจะดำ ถ้าอย่างต้นไม้ประดับนะบางชนิด นะ ใบจะดำไปเลย นะครับน้ำที่มีปัญหาคือน้ำเค็ม น้ำที่เป็นกรดจัดด่างจัดน้ำที่ดี ในการที่จะนำมารดน้ำต้นไม้ คือน้ำที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหาร เช่นที่เราพูดถึงน้ำหมัก ก็คือการที่เอาวัสดุอินทรีย์เนี่ยมาหมัก นะครับเพราะว่ามันจะเป็นน้ำที่มีปริมาณปุ๋ยสูง ถ้าเราดูตัวอย่างในร่องสวนนะครับ ร่องสวนถ้าเขาปลูกอย่างเช่น ทองหลาง เขาปลูกทองหลางไว้ ทองหลางมันปรุงอาหาร สร้างอาหารตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาใช้ได้ และทองหลางก็จะทิ้งใบ ใบก็ร่วงลงน้ำ นะฮะเพราะน้ำในร่องสวนนั้น ก็จะเป็นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธาตุอาหารนะครับลอกเลนขึ้นมาก็จะมีปุ๋ยติดขึ้นมาด้วย นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ ธาตุอาหารที่มีในน้ำน้ำที่ไหลรินมาจากป่าอย่างเงี้ย นะฮะมันมีอินทรีย์วัตถุอะไรต่างๆ ก็จะเป็นน้ำที่มีปริมาณธาตุอาหารดีนะครับอ้าวนี่ก็เป็นคำถามของท่านที่ทิดบ้วนบางประมะนำมาตอบท่านในวันนี้นะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร